ลงเลยเดี๋ยวไปกินข้าวสู้พี่น้องเบิ่งเนาะไปเฮากินข้าวปะ ไปโอ้ยล่วงไปละคะ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวสู่พี่น้องเบิ่งกันครับ ว่าเฮากินอีหยังกันแน่ อยู่กองถ่ายนี่ อยู่กองถ่ายเฮากินอีหยังกันมื้อนี้สิเป็นอีหยัง กับข้าวสิมีหลายบ่ ไปเบิ่งกันเด้อครับไผฟังบ่รู้เรื่องก็บอกเลยครับผมสิเว้าภาษากลางคันบ่ว่าหยังผมก็สิเว้าต่อเป็นภาษาอีสานล่ะเนาะ โอเคบ่ เขาถ่ายอยู่หรือเปล่านะ โอ้ยเนาะ ยอม
ยังไม่ทันถ่ายอิ่ม
ไป เราถ่ายละครกันอยู่นะครับเราต้องเงียบเสียงไว้เราจะเสียงดังไม่ได้นะครับ โอ้นี่นี่นี่ นี่นี่ พี่พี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  พี่พี พี่พี ลงได้ไหม ลงได้ใช่ไหมไปครับ ลงได้แล้วครับไป ไปครับ ค่อยลงนะครับ โอ้ตอนนี้ เขาถ่ายละครกันอยู่นะครับ ค่ะโอเค โอเค พี่ยูโรพีเคกับสาวเกาหลีแน่เล่าลาว พี่ตาสวัสดีครับ
แต่งตัวอะไรเนี่ย
เออมองชุด
เหมือนมงอ่ะ
ว่านี่สังเกต
ไม่ใช่ เห็นพี่หมูพิมพ์ไปยังว่าให้อ่านบทอ่ะเห็นพี่หมูพิมพ์ไปยัง
ฮะ
หมูพิมพ์คอมเมนต์เห็นยัง
ไม่เห็น
ยูโรอ่านบทเขาบอกอย่างงี้
ฮะหมดอะไรอีกอะ
เขาว่าให้อ่านบทเขาบอกงี้
ว่างก็อ่านบทใช่ไหม
ย่าลง
ทำอะไรอยู่คะนี่โอ้นี่มาดูเลยนี่ กับข้าวของเรา ไลฟ์สดไลฟ์สด
ดู
โอ้
ดู
ว้าว
ที่รักกินข้าวเร็วที่รัก
ต่อจากไลน์แกนะ
เฟส
อย่าพูดนะ ห้ามพูดแอปอื่น
ซื้อขายซื้อขายซื้อขาย
ต่อต่อ
ขายซื้อขาย
ราคาพาราพารา พาราพารา
ไปเถอะดิไปเถอะ
มา
ไปเถอะยังไม่มีเมีย
เอาคนเดิมนะมีคนเดิม
ลายอื่นเป็นไลน์แกไม่ใช่ไลน์ฉัน
ยังไม่มีเมีย
นกยูงหรือจะเอาครูหง
ครูหงครูหง
เอาครูหงนะ
ครูหงคือใครวะ
ส่งมาที่เฮียโตนะ
ครูหงคือคนจีน อ่ะให้สองคนนี้เอาใคร
อย่าเลือกใครละเมียนั่งอยู่นี่
อ่ะยังไม่มีเมีย
ไม่ได้
อ้าวอด
ดูพุงทำไมพุงกลมขนาดนั้นน่ะ
อันนี้คือ เรากินตรงนี้ป่ะพี่นิน ต้องรอเขาไหม เนี่ยเขาจิ้นเขาจีบกัน
อยากให้พ่อแปรงฟันน่ะ จริง
นี่ไงตัวดีอยู่นี่ไงตัวต้นเรื่องนี่ไง
ๆตัวดีอ่ะ
แล้วแผนกล้องมาพอดี
สุดๆอ่ะ
นี่อยู่ในคอม
เครื่องมันก็มีสายเสียบเข้าไว้ให้
มันมีอะไรข้าวยังไม่มาใช่ไหมพี่แก่ข้าวยังไม่มาใช่หรือไม่
พี่ยูหิวแล้วเหรอ
อืม
พี่ยู
เจ้าของคาราโอเกะ
อะไรนะ หนูกินเลยไหม
คนอื่น
หนูจะรอคนอื่นใช่ไหม
มินตา
อันนี้คือของใครบ้าง
ก็เขาไม่ได้กับพี่
มีใครบ้างมีพี่แหม่มแล้วก็มี
พี่แหม่มมิลลี่พี่ตั๊ก
เขาทำร้านคาราโอเกะเรือนมุกดา
การ
ไป
แล้วก็
แค่นี้นะครับ ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ
เราก็มาหลายทีเราก็ไม่
ไว้มากันใหม่เนาะ สวัสดีขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกันมาดูกันนะครับ
ใช่แม่มินตา